รายงานผลการปฏิบัติงานครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 นางสุมาลีเพชรชัย ผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านโคกมะนาวทันสมัย องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น พัฒนาระบบการนิเทศ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย นิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ นำผลจากการนิเทศมาปรับปรุงพัฒนา 2. ด้านการบริหารจัดการของสถานศึกษา จัดทำพัฒนาคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาให้ครอบคลุมตามภารกิจของสถานศึกษา พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพ 3. ด้านการบริหารความเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สถานศึกษามีกลยุทธ์นวัตกรรมทางการบริหารที่ถูกต้องตามหลักวิชาการเพื่อพัฒนาให้บรรลุค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนดและสามารถเป็นแบบอย่างได้ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองผู้เกี่ยวข้องชุมชนและเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลรวมทั้งมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพไม่น้อยกว่า 20 ชั่วโมง องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ประเด็นท้าทายตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 2 พบว่าการบริหารจัดการของสถานศึกษายังต้องมีได้รับการพัฒนาเกี่ยวกับประสิทธิภาพการบริหารในเชิงระบบ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ส่งผลให้คุณภาพการศึกษาทั้งในด้านคุณภาพของผู้เรียน ประสิทธิภาพในการจัดการเรียน การสอนของครูและประสิทธิภาพในด้านการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา จากสภาพปัญหาดังกล่าวประกอบกับนโยบายต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมถึงนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 2 ที่เน้นให้สถานศึกษาทุกแห่งเกิดภาพลักษณ์สถานศึกษาใช้ไลปลอดภัยใส่ใจคุณภาพ ดังนั้นโรงเรียนบ้านโคกมะนาวทันสมัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 2 จึงได้ตระหนักและพร้อมที่จะริเริ่มพัฒนารูปแบบตามนโยบายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการศึกษา จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพเพื่อให้ผู้ปกครองเกิดความเชื่อมั่นและมีความพึงพอใจต่อการบริหารจัดการสถานศึกษามากยิ่งขึ้น 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 2.1 ดำเนินการตามกรอบการวิจัยปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม 1. ร่วมกันกำหนดประเด็นพัฒนาคุณภาพการศึกษา การจัดการศึกษา 2. ร่วมกันวางแผนการดำเนินการ 3. ร่วมกันดำเนินการตามแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 4. ร่วมกันนิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินการ 5. ร่วมกันสะท้อนผลการดำเนินการ 3. ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 3.1 เชิงปริมาณ 1. นักเรียน70%มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านเกณฑ์เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนด 2. ครู100%ผ่านเกณฑ์การประเมินข้อตกลงงานในการพัฒนางาน 3. ผู้บริหารสถานศึกษาผ่านเกณฑ์การประเมินข้อตกลงในการพัฒนางาน 3.2 เชิงคุณภาพ 1. สถานศึกษามีระบบการประกันคุณภาพที่มีประสิทธิภาพ 2. ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ทักษะคุณลักษณะอันพึงประสงค์และสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. ครูมีสมรรถนะในด้านการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญมีจิตวิญญาณของความเป็นครู 4. ผู้ปกครองชุมชนและสังคมให้การยอมรับและเชื่อมั่นในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัดทุกประการ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนครูศิษย์ชุมชน สร้างความสามัคคีแก่หมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างดี ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยมีความพอประมาณความมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันเงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คำนึงถึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพมีวินัยและการรักษาวินัย